สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ webbrowser ที่ผมคิดว่าดีที่สุดใน ความคิดของผมนะ ยกเว้นเรื่องความเร็วนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความเร็วเนี่ย ว่ามันดีทุกอย่างเลยนะครับ วิธีการใช้งานมันก็เข้ามาที่ opera ดอท คอม นะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้น ตัวเว็บมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ แล้วก็ install มันเลยครับ ปั๊ม install มันจะมี vivaldi แล้วเมื่อก็มี brave นะครับ แล้วก็มี Chrome มี Firefox ขึ้นมาสำหรับ web browser แต่ว่าผมเลือก Opera ครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักนะ ผมมาใช้ ใช้เปิด วี พี เอ็น ซึ่ง วี พี เอ็น เนี่ย เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวก็ไปดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่า จะใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็นี้เขาให้เลือกว่า เออจะใช้อันไหนเป็น แอปหลักนะครับ เป็นเป็น web browser หลัก ผมก็จะใช้ Safari เป็นหลักนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วถึงมันดียังไงนะ ก็สู้ Safari ไม่ได้ในเรื่องของความเร็วและความปลอดภัยครับ ก็ notification ผมไม่เปิดนะครับ ปิดไป ถ้าถามว่าแล้ว เจ้าตัว เอ่อ Opera นี่มันดีตรงไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับ มันมี วี พี เอ็น นะอย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ด้วย แต่ว่ามันจะทำให้เราทำงาน ได้ช้าลงนะ อินเทอร์เน็ตมันจะช้าลง นะ ถ้าเราเปิด วี พี เอ็น ซึ่งอันนี้ก็ยอมรับได้ เพราะว่า มันใช้งานง่ายกว่าไปลงโปรแกรม วี พี เอ็น นะครับ ถ้าถามว่า ตัวไอ Opera นี่มันมีอะไรดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมี Workspace ครับ Workspace เนี่ย อย่างที่เห็นนะ นี่เห็นไหมตรงนี้มันมีสองแท็บใช่ไหมครับ เป็นอันนี้เป็น Workspace ที่หนึ่งนะครับ พอเราเลื่อนมาเป็น Workspace ที่สอง อันนี้เป็นอีกแท็บหนึ่งแล้วนะ เราก็เปิด หน้าเว็บ หาเหว เอ้ยไม่ใช่ อะไรของเราไปเรื่อยก็เลยก็ได้นะ แต่ว่า มันจะมีแยก Workspace กันเห็นไหมครับ อันนี้เราเปิด Booking Facebook YouTube ส่วนอันนี้เราเปิด Opera กับ Speed Dial นี่ก็เป็นข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยมันเรามีมี shortcut ให้ด้วย นะ แล้วอันนี้ก็เขาจะมี tutorial ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows เนี่ย มันจะมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี Opera ยู เอส บี นะครับ Opera ยู เอส บี เนี่ย มันเป็นการ ลงโปรแกรม ลงไปใน thumb drive ของเรานะครับ แล้วก็ สามารถพกไปเสียบกับเครื่องไหนแล้วก็เล่นได้เลย ซึ่งอันนี้มันจะง่ายเพราะว่า เวลาเรา set up อะไรโปรแกรมเราเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็อยากจะใช้ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้เราจะแบกคอมไปทุกที่มันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ มันมีการมี portable browser อย่างเงี้ยมันก็ดีนะ แต่อันนี้ต้องไปลองดู ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งของ Opera คือมันมี Messenger built-in มาเลยนะครับ ก็มีทั้งเนี่ยมีทั้ง WhatsApp มีทั้ง Messenger ของ Facebook แล้วก็มี Instagram ตรงนี้เราสามารถตั้งได้เลยนะ อ่าแล้วก็ไอ้ที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือเนี่ยเขาเรียก sidebar นะครับ sidebar เนี่ยก็ยังตั้งได้หลายอย่างเลย จะมี Telegram มี วี เค มี Twitter โอ้โห แล้วก็ Workspace นี่ก็ add more ได้ด้วยนะ เพิ่มเป็นสาม Workspace ก็ มีการปรับตั้งอะไรได้ เยอะแยะเลยทีเดียว Edit มันก็ได้ นะ แล้วตรงข้างล่างนี้ก็เป็น อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากเลยก็คือ Player นะครับ Player เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้ง Apple Music Spotify หรือว่า YouTube Music เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ลงไว้ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวไอตัว Opera จี เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ Opera จี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็น Opera เวอร์ชันสำหรับเกมเมอร์นะครับ แต่ว่าการใช้งานคล้ายๆกันต่างกันนิดหน่อย อันนี้ MyFlow MyFlow เนี่ย ถ้าเราใช้ computer เรามีมือถือใช่ไหมแล้วก็สามารถ sync กับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราได้เลยนะครับ ก็ต้องมา connect กันตรงเนี้ยนะ ก็จะมี bookmark sidebar เนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยมี bookmark มี history มีแล้วก็มี setting นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เรื่องการใช้งานเนี่ยผมว่ามันช้ากว่า Safari นะบน Mac เนี่ย แล้วก็ ช้ากว่า Chrome แน่นอนนะ ส่วนกับ Brave กับ vivaldi เนี่ยไม่รู้อันไหนดีกว่ากันนะ ถ้าใครสนใจ webbrowser ที่แบบว่ามันเจ๋งๆอ่ะก็อย่างที่ผมบอกมี vivaldi มี brave มี Firefox มี อ่า นั่นแหละวะ ไปหาเองแล้วกันนะครับ แต่สำหรับไอ้ตัวนี้มันมีดี ตรงที่อย่างที่ผมบอกไปเนาะมี Workspace มี Messenger ในตัวมี วี พี เอ็น แล้วก็มี Opera Portable ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมลงแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้แหละครับ ลองใช้ดูครับสำหรับ Opera จริงๆ ปรับธีมเขาก็มีปรับให้ให้สวยด้วยก็ก็มีนะเนี่ยมี Light and Dark โอ้ให้ Dark ก็ดูเคร่งขรึมขึ้น โอเคครับ สวัสดีจ้า